อ่ะตกลงได้นะฮะ ต้องทีมละ6 คนนะฮะนี่ครบ เอาค่ะคนเดียวน้องข้างหลังแล้วกันนะฮะ มาอยู่ทีม เมฆทีมปลกขาดแล้วอย่าเพิ่งเหยียบครับอย่าเพิ่งเหยียบ ทีมวิภาวีไม่ครบเลยเชิญเลยครับเชิญเลยครับทีมวิภาวีนะครับ โอเคครบแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวเราให้สตาฟนะฮะช่วยกันดูหน่อยเพราะว่าตอนนี้หมู่มวลสมาชิกเราเยอะมาก เหยียบสองเท้าเลยครับ สองเท้าของทุกคนต้องอยู่บนก้อนเมฆนะฮะโดยที่ ไม่มีส่วน อ่ะ เหยียบเท้าตัวเองได้ไหมครับทีมงาน ได้นะฮะ ขี่คอก็ได้ อุ้มก็ได้1 2 3เริ่ม นิชาได้แล้วฮะ ทีมไอเนี่ย Panth Wat ได้แล้วฮะ ทีมปกได้ครับ ทีมนี้ ทีมตัวเล็กแพ้เหรอครับทีมน้องพลอยชมพู พลอยชมพูที่เป็นตัวเล็ก ช้าที่สุดตกรอบ เสียใจด้วยนะฮะทีมน้อง พลอยชมพูตกรอบครับ อ่ะเหลือ4ทีมนะฮะเปลี่ยนก้อนเมฆก่อนนะฮะตอนนี้ ทีม Panth Wat เชิญบนเวทีนะครับทีมปรกอยู่ข้างล่างต่อไปนะฮะ น้องพลอยชมพูทำไมตกรอบก่อนเพื่อนเลยครับ เสียสมดุลนะฮะ อ่ะ ก้อนเมฆตอนนี้อย่าเพิ่งเหยียบนะครับ อย่าเพิ่งเหยียบก้อนเมฆนะครับทุกทีมฮัลโหล อย่าเพิ่งเหยียบก้อนเมฆ ผมนับ1 2 3แล้วค่อยยืนนะสตาฟช่วยกันดูนะอย่าเพิ่งยืนนะครับ อย่าเพิ่งยืนนะทีมปกอย่าเพิ่งยืนนะฮะนับก่อนนะครับพร้อมไหมฮะ1 2 3ทีมไหนฮะทีมไหนฮะ นิชาผ่าน Panth Wat ผ่าน ตกนะฮะ ตกกับวิภาวี ตกกับพี่ว่าวิภาวีผ่านครับ ตอนนี้ผมเข้าไม่ถึงจริงๆ ตกลงทีมใครตกรอบครับตอนนี้ Panth Wat ผ่านนะฮะนิชาผ่าน เหลือวิภาวีกับถก
เฮ้ยผมเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว
ผ่านแล้วเหมือนกัน
ผ่านแล้ว
ตกลงใครตกรอบฮะ
ผมไม่ตกผมไม่ตก
เอาเปลี่ยนกระดาษ เปลี่ยนซ้ายแข่งใหม่ครับ